โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแปลแบบควายนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนคร EP ที่5นะครับผมก็ไม่พูดจะเจ็บคอรับไปเริ่มอ่านกันเลยครับไม่จะเร็วไปไหนวันนี้ นายนั่นเอง เดี๋ยวก่อน กล้ามาทำร้ายฉันคนนี้แล้วคิดว่าจะหนีได้ง่ายๆงั้นหรือไง เฮ้ยถ้าหากว่าแกเดินออกไปฉันจะฆ่าอย่างนี้ทิ้งซะ ไม่ ดูถูกกันเกินไปแล้วพวกเราทุกคนต่างเคยเป็นหน่วยรบพิเศษมาก่อนนะเว้ย งอปืนได้เลยงั้นเหรอ มันยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้อ ถ้ากล้าเข้ามาเลย ฉันจะได้จัดการทีเดียวให้จบ เข้าไปก็เหมือนฆ่าตัวตายชัดๆปีศาจแบบนั้นเราจะไปสู้ได้ยังไงกัน เฮ้ยอย่านะขอร้องอย่าทำอะไรฉันเลย แกห้ามมายุ่งกับเธออีกไม่อย่างนั้น อย่านะ ติวโอ้โห คุณชายไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ ขอบคุณนะคะไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไร ฉันคิดไม่ออกจริงๆว่าคุณคือใครหรือว่าจะเป็นเพื่อนตอนประถม ไม่เป็นไรครับผมแค่จำคนผิด จำผิดงั้นเหรอแต่สายตาของเขาไม่เหมือนกับคนจำผิดเลยสักนิดยิ่งไปกว่านั้นยังรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่ฝังลึกในสายตาคู่นั้น ลายมือของท่านเทพเป็นเทพน้อยคนไหนกันเสียนให้ เสียวเสวย ตอนนี้เขาไปไหนแล้ว หนูจะไปรู้ได้ยังไงเขาเอาให้แล้วก็เดินไปเลยถ้าไม่ใช่เพราะหนูมีจิตใจที่งดงามจดหมายฉบับนะ หนูคงขย่ำทิ้งไปแล้ว ลูกรู้ไหมว่าท่านเทพนี่เป็นใครเรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะท่านแต่ลูกกลับปล่อยให้ลูกศิษย์ของเขาไปง่ายแบบนี้นะกริ๊ง ครับผู้อาวุโสโจ อะไรดลใจให้ท่านโทร มานะครับอาจารย์ท่านไหน ในบ้านผมน่ะ ว่าไงนะครับเขารักษาขาของท่านหายตอนนี้ผู้อาวุโส เสวยอยากพบเขางั้นเหรอครับ ลูกไปตามหาท่านเทพกลับมาให้พ่อเดี๋ยวนี้ เขาใช้เวลาแค่2 นาทีการรักษา คนที่ป่วยเป็น20 ปีได้แล้วและตอนนี้ผู้อาวุโส ชวี ที่ยิ่งใหญ่กำลังต้องการพบเขาถ้าหากว่าตัวเขาไม่เจอ ถ้าหาตัวเขาไม่เจอไม่ต้องกลับบ้านมาอีก โอ้โหไล่อย่างนี้เลยโอเคครับผมก็จบกันแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม ก็อ่านผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย yeah.